ยลโฉมจมูกใหม่อ๊อฟปองศักดิ์พุ่งปรี๊ดแม้ยังไม่เข้าที่ จมูกใหม่หลังคลายล็อกดาวน์เป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบการรักสวยรักงามอยู่ตลอด ยิ่งหลังจากมีการคลายล็อกดาวน์และหลายคนก็เริ่มเข้าพบคุณหมอ พึ่งพานวัตกรรมทางการแพทย์กันเพียบ เช่นเดียวกับนักร้องชื่อดังอ๊อฟปองศักดิ์รัตนพงศ์ที่ล่าสุดก็ถอยจมูกใหม่หลังคลายล็อกอีกครั้ง โดยเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพมุมข้าง อวดโฉมจมูกใหม่ที่ยังไม่เข้าที่มากนัก แต่เห็นชัดเจนเลยว่าปลายพุ่งมากๆ พร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า ใกล้แล้วใกล้แล้ว งานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิง แห่คอมเมนต์แซวกันสนั่น ขณะที่แฟนคลับก็รอลุ้นติดตาม หากยุบเข้าที่เข้าทางแล้ว คงจะเป๊ะปังเวอร์เลยล่ะค่ะ